พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านที่รับชม ไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน กับผมร้อยตรีเอกชัยเพชรด้วงจิตอาสาพระราชทานกองพันราบที่2กรมสาธารณที่153พีทครับ
กับผมสิบเอกพงศธรชดารัตน์ จิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่153กวางครับ ครับวันนี้ครับเราจะพาทุกท่าน มาชมบรรยากาศการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดหน้าเกตตำบล นาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับ
น้องกวางครับ เรามีวัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับพี่พีครับสำหรับวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดหน้าเกตในครั้งนี้เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาดสวยงามให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาและสร้างความประทับใจให้แก่ประชาชน ที่มาประกอบศาสนกิจครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
นมัสการพระอาจารย์ครับ ก่อนอื่นเราจะมาพูดคุย กับ ท่านพระปลัดสมศักดิ์ศรีปุญโญเจ้าอาวาสวัดหน้าเกต จะให้ท่านได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมา ของวัดและ ความคาดหวังในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ก็ขอ เจริญพร กับคณะทำงานคณะจิตอาสาที่ได้มาร่วมกันพัฒนา วัดนาเกตในวันนี้สำหรับวัดนาเกตของเรานั้น ได้มีประวัติ การสร้างมาที่ยาวนานนับมาถึงปัจจุบันก็ ประมาณ100กับอีก3 ปี โดยการนำของ คุณสามารถ ซึ่งตอนนั้นขณะนั้นท่านมีตำแหน่งเป็น กำนัน ตำบลมะกรูด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้มาเป็น ตำบลนาเกตอย่างที่เราได้ทราบกันอยู่ร่วมกับชาวบ้านชาวนาเกต ได้ร่วมกัน จัดสร้างขึ้นเป็นวัด ที่ผ่านมา วัดนาเกตของเราเนี่ยมีเจ้าวาด มาจนถึง รูปปัจจุบันก็คือ อาตมาภาพก็เป็นรูปที่9ความสำคัญของวัดนาเกตนั้น วัดนาเกตนอกจากจะเป็นวัดที่ค่อนข้างจะเก่าแก่วัดหนึ่งใน อำเภอโคกโพ ก็ถือได้ว่า เป็นวัด ที่เป็นที่ตั้งของ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดปัตตานีแห่งที่2ซึ่งถือได้ว่า เราก็ได้ดำเนินการจัดอบรม ให้กับผู้ที่ สนใจใฝ่ในการเรียนรู้การปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเราได้ดำเนินการมาเป็นเวลากว่า 20 ปี โดยเชื่อว่า ในขณะนี้จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยตั้งแต่เราดำเนินมาเนี่ย น่าจะเป็น เหลือเพียง วัดเดียวสำนักเดียว ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ว่ายังมีการปฏิบัติธรรมอยู่ เป็นประจำ ทุกเดือน เดือนละ2 ครั้ง ก็คือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่8แล้วก็วันที่16ถึงวันที่23ของทุกเดือน เราได้จัดกิจกรรมมาโดยไม่เคย หยุดตลอด20 ปี อาจจะมีหยุดไปบ้าง ก็เนื่องว่าด้วยสถานการณ์ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบกันว่ามี เหตุการณ์ของโรคไวรัสโควิด -19 ได้เข้ามาในช่วงนี้ก็ มีบางครั้งบางคราวก็ไม่มีญาติโยมได้เข้ามาก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ในโอกาสนี้อาตมาก็ ขอ เจริญพรประชาสัมพันธ์ ให้เราได้รับรู้โดยทั่วกันว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ย ยังมีสำนักปฏิบัติธรรมที่สามารถให้ญาติโยมได้เข้ามาปฏิบัติได้เข้ามาเรียนรู้ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สำนักปฏิบัติธรรมของวัดนาเกตเนี่ยเราจะสอนในแนวทางการปฏิบัติแบบสติปัฏฐานสี่ ก็คือในชื่อของโครงการที่ว่า โครงการปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาจิตให้เกิดปัญญา และสันติสุข ซึ่งคิดว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านได้สั่งสอนเรามาตั้งนานแล้วชื่อโครงการของเราเนี่ย เพื่อให้เกิดปัญญาและสันติสุขนี่ก็คิดว่ากำลังเข้ากับสถานการณ์ ของโลกปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น ในโลกนี้เป็นประเทศของเราหรือเป็นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีสถานการณ์ความ ไม่สงบเกิดขึ้น เนี่ยโครงการของเราได้มีชื่ออย่างนี้มีชื่อว่า ปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้เกิดปัญญาและก็จะได้เกิดสันติสุข มาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเป็นเวลา 20 กว่าปี เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาปฏิบัติ กับทางวัด เพราะว่า เรามาปฏิบัติ กับวัดนาเกตเนี่ยสำนักปฏิบัติธรรมวัดนาเกต ท่านจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แม้แต่บาทเดียว มีที่พักให้ฟรี มีอาหารการกินให้ฟรี ท่านเพียงมาเฉพาะ เตรียมตัวมาเฉพาะตัวกับใจของท่านที่จะ เข้ามาร่วมกันปฏิบัติธรรมเรียนรู้ เพื่อจะค้นหาเราปัจจุบันนี้คนเราค้นหาสันติสุขเรากำลังค้นหาสันติสุข สันติสุขภายนอก ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันเป็นของภายนอกมันไม่ยั่งยืนแต่ถ้าเราร่วมกันมาปฏิบัติธรรมเนี่ย เพื่อมาสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นภายใน สมภาพเชื่อเหลือเกินว่า เมื่อใดที่เรา เกิดสันติสุขเกิดปัญญาเกิดสันติภาพภายในจิตภายในใจของเราเนี่ย ความสันติสุขที่เราต้องการคาดหวัง จากภายนอก ก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเราไม่ต้องไป สรรหาเราไม่ต้องใฝ่หาสันติภาพภายนอก ให้เรามาเริ่มที่การฝึกตนให้เกิด สันติภาพภายในจิตภายในใจของเรา และสันติภาพหรือความสุขภายนอกจะเข้ามาเองโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเจริญพรเชิญชวน ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เราปฏิบัติกันทุกเดือนตลอดทั้งปี ครั้งแรกหรือคอร์สแรกก็จะเป็นวันที่1ถึงวันที่8อีกหนึ่งคอร์สก็วันที่16ถึงวันที่23ของทุกเดือน ทางวัดก็ไม่ได้ ญาติโยมอาจจะไม่รู้เพราะว่าทางวัดไม่ได้มี สื่อ เดี๋ยวนี้ สื่อโซเชียลมีเดียทางวัดก็ไม่ได้มีก็อาศัยโอกาสนี้ได้ฝากคณะญาติโยมคณะทำงานที่ได้มาร่วมกันพัฒนาวัดวันนี้ได้ อาจจะได้นำเรื่องเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้กับคนที่ยังไม่ได้รู้ว่าอย่างน้อย เมื่อเราคิดถึง ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ให้คิดถึงวัดหน้าเกต เป็นอันดับแรกเพราะว่าที่ว่าอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ตอนนี้ก็เหลือเพียงที่นี่ที่เดียวที่ว่ายัง ปฏิบัติ อยู่ตลอดทั้งปีโดยไม่มีหยุด ท้ายที่สุดนี้ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการ จัดกิจกรรมร่วมกัน ระหว่าง หมู่บ้าน ซึ่งนำโดยท่าน ผู้ใหญ่บ้านจรัญ ทองพงโตและคณะชาวบ้านบ้านนาเกต และอีกคณะหนึ่งก็คือ คณะของ จิตอาสาราชทานร153 พัน.2 ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อจะถวายส่วนหนึ่งเป็นราชกุศล ให้กับสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวง ซึ่งวันที่2ที่ใกล้จะถึงนี้เราก็ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ ก็ได้ ถือโอกาสนี้ ได้ถวายพระพรชัยให้กับพระองค์ท่าน ได้มีพลานามัย ที่สมบูรณ์แข็งแรง สถิตมั่นเป็นขวัญยืน ให้กับปวงชนชาวไทย ตราบนานเท่านาน แล้วก็ขอถวายพระพรชัยไปยัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้มีพระนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ สถิตเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับปวงชนชาวไทย ตลอดนานเท่านาน แล้วก็จะเจริญพรอนุโมทนาบุญ กับพวกเราทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ ให้ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญประสบกับ จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการก็คืออายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองและใช้ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จ ทุกคนทุกท่าน หากมีคำพูดใด อาจจะ ไม่ถูกต้อง อาตมาภาพก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ขออำนวยอวยพรให้กับทุกคนทุกท่านอีกครั้ง ขอเจริญพร
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ต่อไป กับผมกับน้องกวางจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านไปชมบรรยากาศ การทำกิจกรรมของ จิตอาสาและ ชาวบ้านที่มาร่วมทำ กิจกรรม ปรับภูมิทัศน์ พัฒนา วัดหน้าเกต ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับน้องชื่ออะไรครับ
กับผมพลทหารพัชรพลชูประเสริฐครับ
ครับน้องชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อฟัดครับ
แล้ววันนี้ที่น้องมาทำกิจกรรมในครั้งนี้น้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกสบายใจครับที่ได้ ช่วยเหลือ วัดแล้วก็มาทำจิตอาสาอย่างนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับ
ต่อไป เราจะพาไปชม บรรยากาศการทำจิตอาสา ของน้องๆจิตอาสา จุดอื่นๆต่อไปครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่ ส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเรา ภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
กับผมขอจบการไลฟ์สด จิตอาสา พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดหน้าเกตตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีไว้เพียงเท่านี้ หากประชาชน ท่านใดต้องการให้จิตอาสาพระราชทานเข้า ช่วยเหลือ สามารถโทรผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน หมายเลข 1510 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมไลฟ์สดของเราในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ กับพี่ๆน้องๆจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ ทุกท่านสามารถรับชมกิจกรรม อื่นๆได้ทางเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกๆท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเพื่อจะได้มีพลังกายพลังใจ ในการร่วมทำความดีด้วยหัวใจต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา